สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสอุลาล่าจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเพาะเม็ดอ่อนทานตะวันจ้า นี่ค่ะ วันนี้ท่านสิเพาะใส่ถาดแบบนี้ เป็นถาดขนมจีนจ้า ซื้อขนมจีนมาโลนึง ก็สิได้ตะกร้าแบบนี้มา เดี๋ยวสิมาลองตวงเมล็ดก่อน ก่อนอื่นเราต้องอ่าล้างเมล็ดให้สะอาดก่อนจ้า เดี๋ยวเรามาลองตวงเมล็ดใส่ในตะกร้าเบิ่งว่าตะกร้าหนึ่งสิใส่จักเมล็ดจ้า อันนี้เป็นในเมล็ดทานตะวันที่สั่งออนไลน์มาจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งตวงเบิ่งว่า เดี๋ยวตวงเบิ่งว่าอั่นตะกร้าหนึ่งสิได้จักเมล็ด เกลี่ยให้มันนั่นได้ตัวกันจ้ะ นี่เราก็ใส่ประมาณนี้ อย่าให้มันแน่นเกินไปจ้ะ ที่สองอืมนี่สิลองเพาะเบิ่งสี่ตะกร้า โอเค ครบสี่ตะกร้าจ้า ต่อไปเราก็สิเอาเม็ดทานตะวันของเราล้างน้ำจ้ะอืม แล้วเราก็กรองน้ำออก ออกจ้ะ อึ๊บ เรียบร้อยแล้ว เมล็ดที่เราล้างแล้วเราจะมา มาใส่น้ำเขาเอิ้นแช่น้ำไว้จ้ะ ให้มันได้สิบถึงสิบสองชั่วโมงจ้ะ หรือว่าแช่ข้ามคืนก็ได้หั้นขี้คร้านท่า หนูก็สิแช่ไว้อั่น เนี่ยมื้อนี้ยามมื้อเช้าหนูก็สิแช่ไว้ฮอด มื้อแลง อืม เราก็สิมาถิ้มไว้แบบนี้ แช่ถิ้มไว้แบบนี้ให้มันครบสิบสองชั่วโมงจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้าขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรามาเตรียมดินจ้าไว้ถ้าอันเพาะอันต้นอ่อนทานตะวันเราจ้า อ่า มื้อนี้เราสิลองอัน เฮ็ดดินสองแบบลองเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าได้เบิ่งช่องหนึ่งเพิ่นเฮ็ดช่องวิดีโออั่น เพิ่นว่าเราใช้แค่ขุยบักพร้าวก็ได้ แต่ว่าหนูสิทดสอบสองแบบ มื้อนี้สิใช้ดินผสมกับขุยบักพร้าว แล้วก็ใช้ขุยบักพร้าวอย่างเดียว เดี๋ยวร่อนดินก่อน เราจะเอาดินให้มันเป็นแบบละเอียดจักหน่อย เราจะร่อนดินจั่งซี้จ้ะ ดินนี่เป็นดินถุงเด้อจ้า เป็นดินซื้อ มันก็สิ เป็นก้อนเราก็สิร่อนจ้ะ เดี๋ยวเรามาเอาดินใส่ถาดเลยจ้ะ ใส่ประมาณไอ้สองนิ้วจ้ะ หรือเกือบเกือบเต็มถาดเราจ้ะ ก็บ่เต็มปานใดจ้ะ เอาสักครึ่งครึ่งก็ได้ปะ มันบ่มีสูตรตายโตเด้อจ้ะ มันบ่แม่นวิชาการปานใดเด้อ <laughs> เออ เดี๋ยวอีกจักหน่อย นี่ เอาประมาณนี้ แล้วก็เตรียมไว้แบบนี้จ้ะ การที่เราใส่ขุยบักพร้าวนี่มันอั่น เป็นเฮ็ดให้ดินมันโปร่งเลยจ้ะ มันสิระบายน้ำได้ดี เวลาอั่นเรารดไอ้ต้นอ่อนเรามันสิบ่เน่าจ้ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้มันครบสี่ถาดจ้า เดี๋ยวสิใส่ดินแบบนี้สองถาดแล้วก็ไอ้ใส่ขุยบักพร้าวอย่างเดียวอีกสองถาด เดี๋ยวเราสิมาทดลองไปพร้อมๆกันว่าอันใดสิเกิดดีงามกว่ากันจ้ะ ร่อนคือกัน เตรียมดินแล้วแล้วแล้ว นี่เราก็สิมีดินอยู่สองแบบจ้า แบบหนึ่งก็คือ เป็นดินที่เราผสมขุยบักพร้าวจ้า ก็สีดำๆออกดำๆ อีกแบบหนึ่งก็คือขุยบักพร้าวล้วน นี่จ้ะ มันจะขุยบักพร้าวล้วนๆ นี่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการลงเมล็ดเพาะเมล็ดจ้า เมล็ดทานตะวันของเราจ้า แช่ไว้สิบสองชั่วโมง สิบถึงสิบสองชั่วโมง ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมาบ่มกันค่ะ ก่อนอื่นเรานำผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ นี่ผ้าขนหนูแบบนี้จ้า เอาไปชุบน้ำให้มันนั่นบิดน้ำให้มันนั่นชุ่มจ้ะ บ่ให้มันนั่นแห้งบ่ให้มันหมาดปานใดจ้า พอชุ่มๆจ้า ผ้าชุบน้ำ ผ้าชุบน้ำของเราเปียกเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็เอาในทานตะวันของเราลงบ่มเลยจ้ะ เราเอาในทานตะวันเราอึ๊บ กรองน้ำออกจ้ะ นี่เอากรองน้ำออกละ เดี๋ยวเราเอาไปบ่มกันจ้า มันก็เอามาบ่ม เทใส่ผ้าที่เราชุบน้ำไว้จ้ะ โอ้โห นี่ ก็เอาบ่มไว้ใน กระปุกเรา บ่ให้ถึกแสงแดดจ้า ผ้าคลุมไว้มืดๆ คืนหนึ่งจ้ะ หรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า หลังจากที่เราบ่มมันในเมล็ดทานตะวันของเราไว้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มเพาะกันจ้า มาเปิดเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด โอ้ งอกดีขนาดจ้า เดี๋ยวบัดนี้เราจะมาโรยเมล็ดกันเพาะกันจ้า ก่อนอื่นเราก็มา หดน้ำตะกร้าปลูกเราให้มันชุ่มก่อน โอเค บัดนี้เราก็มาโรยใน ทานตะวันงอกเราจ้า ก็โรยในทานตะวันของเราให้มันทั่วตะกร้าจ้ะ ให้มันนั่นเสมอกันจ้ะ เกลี่ยให้ได้แบบนี้จ้า บัดนี้เราก็ เอาอัน ดินมาร่อนกลบจักหน่อยจ้า เราก็ร่อนกลบแบบนี้เลยจ้ะ เอาแค่กลบเม็ดก็พอแล้วจ้ะ อืม ประมาณนี้ สองอันนี้ปลูกด้วยขุยบักพร้าว แล้วก็จะเอาร่อนขุยบักพร้าวปลูกถมหน้ามัน แล้วสิเบิ่งว่าอันใดเกิดดีกว่ากัน หรือว่าเกิดแบบแบบซ้ำๆกันนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยละ หลังจากที่เรารดน้ำจนชุ่มแล้วนะจ้า บัดนี้เราสิเอาไปเก็บไว้ในถังดำ เดี๋ยวเราสิซ้อนกันไว้แบบนี้ ชึบ ชึบ แบบนี้ เพราะว่ายามมันงอกขึ้นมา รากมันสิแน่นๆจ้ะ หนึ่งมื้อแล้วจ้า เดี๋ยวสิเอาต้นอ่อนทานตะวันเฮามาออกมา รดน้ำจ้า เบิ่งว่ามันสิ เกิดยาวส่ำใดจ้า อ่า หนึ่งมื้อก็สิงอกประมาณนี้ ผ่านไปหนึ่งคืน มีขุยมะพร้าวอย่างเดียวบ่มีดิน นี่ดิน เดี๋ยวมาหดน้ำกันจ้า หดน้ำสองรอบจ้ะ เช้ากับเย็นจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็เอาเก็บไว้ตามเก่าตามเดิมจ้ะ เรามาเปิดเบิ่งต้นอ่อนตาลทานตะวันเฮาตอนเย็นจ้า แตกดีบ่ เดี๋ยวมาหดน้ำกันจ้ะ หดน้ำกันจ้า เย็นของวันที่หนึ่ง หดน้ำแล้วแล้วเราก็เอาไปเก็บไปคือเก่าเด้อจ้า มื้อเช้ามาหดอีก เช้ามื้อที่สอง เปิดเบิ่งจ้า เอามาหดน้ำอีกมื้อนี้ งอกดีขนาด หดน้ำ โอ้ เกิดดีแท้ หดน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาเก็บไว้บ่องเก่าคือเก่าจ้า ไปไว้ในถังคือเก่า เด้ ปิดฝา โอเค มื้อที่สามมาเบิ่งต่อจ้ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สาม งอกอย่างสวยเลยค่ะ เพิ่งรดน้ำเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันวันที่สี่ค่ะ นี่ก็เป็นมื้อที่สี่ของต้นอ่อนทานตะวันละจ้า พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งในดำๆมันหายไปแล้วเด้ อันนี้มันสิหลุดออกไปเองจ้า เรารดน้ำไปซุมื้อซุมื้อมันสิค่อยหลุดออกหลุดออก มันใหญ่ขึ้นใบมันก็บานขึ้น มันก็สิค่อยหลุดไปของมันเองจ้า บ่ต้องกังวลเด้อจ้า แลงวันที่ห้าจ้า เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง จากสีทองอย่างสวยงามมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว มื้ออื่นน่ะส่งลูกค้าจ้า ลูกค้าจองเบิดแล้วไหมคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวันที่หกว่าสิงามกว่านี้บ่หรือเขียวคักกว่านี้ สวัสดีเช้าวันที่หกของต้นอ่อนทานตะวันจ้า มื้อนี้ก็ถ้าจะตัดก็ตัดเลยแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมีลูกค้ามาเอา คือจองไว้หมดแล้วจ้ะ สี่ถาด หนูขายยกถาดเลยจ้ะ ถูกหรือแพงพี่น้อง ถาดละ ยี่สิบบาทค่ะ ใช้เวลาเจ็ดมื้อในการขายถาดนี้ยี่สิบบาท เวลารับประทานเราก็แค่ใช้กรรไกรตัดไอ้โคนจ้ะ ตัดโคนนี่ กึบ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 แบบนี้ ล้างทำความสะอาดก็ทานได้เลยจ้า ปลอดสารสะอาดปลอดภัย หวานกรอบอร่อย มีประโยชน์ เอาละค่ะ มื้อนี้เรามาสรุป มื้อมันเป็นมื้อที่หกแล้วเรามาสรุปกันว่า ปลูกต้นอ่อนทานตะวันกับดิน แล้วก็ขุยบักพร้าว ผลมันออกมาเป็นจั่งใดจ้า สองแถวนี้ นี่จ้ะ หนึ่งถาดกับถาดนี้จะเป็นขุยบักพร้าว สังเกตเบิ่งพี่น้อง อันนี้ดิน ข้างซ้าย ข้างซ้ายนี่ดิน อันนี้ข้างขวา ข้างขวานี่เป็นขุยบักพร้าว เบิ่งปริมาณการเกิดพี่น้องไปเที่ยวเอง เกิดถือว่าซ้ำกันจ้ะ ซ้ำกัน ความสวยงาม ความยาว ซ้ำกันนะจ๊ะ บ่แตกต่าง เบิ่งค่ะ สวยงาม อันนี้คือเฮาเฮ็ดกิน ก็มื้อละถาดส่ำนี้ ถือว่าสวยงามจ้ะ บ่ต่างกันเลย แต่ว่าขุยบักพร้าวมีต่างอยู่น้อยหนึ่งค่ะ คือหากมันมันสิบ่จมลงไป มันอาจสิเป็นเพราะว่าตอนแรกเราบ่ได้กดลงให้มันแน่นในในขุยบักพร้าวนะจ๊ะ ผลเป็นออกมาว่าประสบความสำเร็จจ้า สวยงาม จากการคอยสังเกตเบิ่งซุมื้อซุมื้อซุมื้อแต่มื้อแช่เมล็ด มื้อหมักเมล็ด แล้วก็มื้อเพาะจนมาฮอดมื้อที่หกประสบความสำเร็จจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง คันพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า กดซับให้แหน่เด้อ พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีค่ะ